เซลฟี่แล้วก็เดิน vlog ได้แบบง่ายๆเลย หนีบไว้อยู่ประมาณนี้นะ จากเมื่อก่อนนี้ที่เราถ้าเกิดไม่มีอุปกรณ์พวกนี้ต้องใช้พวกไม้เซลฟี่นะครับที่มันค่อนข้างใหญ่แล้วก็เทอะทะเก็บยากด้วย แต่ถ้าเกิดเป็นพวกตัวหนีบของ iFootage แบบนี้มันค่อนข้างที่จะเก็บง่ายครับ เก็บใส่กระเป๋ากางเกงยังได้เลยนี่เก็บใส่กระเป๋าเสื้อเล็ก ๆ แบบนี้ก็ยังได้เลย เวลาเราจะนำออกมาใช้เราก็ดึงออกมาใช้แบบนี้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับก็วันนี้อย่างที่เห็นด้านหน้าเลยครับ เรียงรายกันเต็มไปหมดเลย ตรงนี้จะเป็น product ของ iFootage นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นพวก Magic Arm หรือว่าที่หนีบโทรศัพท์ หรือว่าพวก arm แขนต่อต่างๆนะครับ ก็มีทำออกมาเยอะมากๆเลยสำหรับ iFootage นะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าเราจะแบ่งเป็นคลิปนะ ซึ่งตัวใหญ่ๆ พวก Magic Arm ต่างๆ เนี่ย เราจะเก็บไว้ในคลิปหน้านะครับ วันนี้เราจะมาดูตัวหนีบโทรศัพท์ก่อนว่าตัวหนีบโทรศัพท์ของ iFootage เนี่ย มันมีความเจ๋งยังไงทำไมเขาถึงทำแยกออกมาอย่างนี้นะครับ ก็ตัวนี้ทำออกมาทั้งหมด สี่ สีราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของข้างในกันว่าในนี้เขามีอะไร แล้วก็ใช้ยังไงนะครับสำหรับตัวหนีบโทรศัพท์มือถือตัวนี้ ผมบอกเลยว่าเจ๋งมากๆครับนะครับ วันนี้เราได้มาครบทุกสีเลยจะแกะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าแต่ละสีเนี่ยมันเจ๋งแบบไหนนะครับ เริ่มจากสีนี้ก่อน ไอตัวด้านหลังของกล่องเนี่ยเขาจะมีสีบอกนะครับว่า ซื้อสีอะไรเวลาเราเช็คของเนี่ยเราสามารถเช็คที่ด้านหลังได้เลยนะครับ ว่าสีที่เราสั่งไปเนี่ยตรงหรือเปล่านะ ก็มีโลโก้ของ COBMedia ตรงนี้นะครับ ก็รับประกันศูนย์ไทยนะครับ สบายใจหายห่วงได้เลย ก็จะมีพวกคู่มือวิธีการใช้งานนะครับ ในแบบต่างๆนี่มีมาให้ครบเลย ทุกกล่องจะมีเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ product จะอยู่ข้างในนี้ครับ สีแดงนะครับ มันเจ็บมากเลยนะโหค่อนข้างสวยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่องอื่นกันด้วย อันนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับ นี่ ต่อมาจะเป็นสีเทาครับ ก็สีเทาก็ค่อนข้างดูดุดันดีนะครับ แล้วก็ดูเรียบร้อยด้วยสวยด้วยนะครับ แล้วก็อีกกล่องหนึ่งแน่นอนครับ จะเป็นสีดำนี่ค่อนข้างดูสวยงามมากเลยมาเดี๋ยวเราเอาออกมาดูเลย ทั้งสี่ตัวเลยนะครับ ทั้งหมดสี่สีที่ผมแกะให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองหนีบโทรศัพท์มือถือกันดูนะ ตัวด้านหลังตรงนี้นะเขาจะมีปั๊มคำว่า iFootage มาด้วย ซึ่งตรงนี้จะเป็นยางกันลื่นนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นยางกันลื่น เสร็จแล้วมันสามารถที่จะพับขึ้นแบบนี้ได้นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะถือมือถือได้เวลาเราหนีบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวหนีบมือถือ ตรงนี้จะมีหัวฮอชูมาให้ด้วยนะครับ ก็ไว้เสียบพวกไม้อะไรต่างๆนะ ด้านในเนี่ยจะเป็นสปริงเอาไว้ยืดนะครับ แล้วก็หนีบกับมือถือได้ ส่วนด้านหลังเนี่ยสามารถที่จะใส่ ขาพวกขาตั้งที่เป็นรูเกลียวเศษหนึ่งส่วนสี่ได้นะครับ ข้างในนี้จะเป็นเกลียว เวลาเราหนีบมือถือเข้าไปแบบนี้อ่ะสมมุติว่าเราหนีบมือถือผมหนีบมือถือให้ดูแบบนี้นะครับหนีบแบบนี้เสร็จสับเรียบร้อยเนี่ยเราสามารถที่จะหมุนปรับองศาได้นะครับ ว่าจะให้เป็นแนวตั้งก็ได้ โดยการหมุนทีเดียวปุ๊บเขาจะมีล็อกของเขานะครับ อันนี้เป็นแนวนอน อันนี้เป็นแนวตั้งนะครับ แล้วคราวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการติดไมค์ล่ะสำหรับคนที่ใช้กับไมค์ต่างๆนะ ไอตัวหนีบมือถือตัวนี้ก็สามารถที่จะติดพวกไมค์ไวเลสเข้าไปได้แบบนี้ได้ด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะหนีบไว้อยู่ประมาณนี้นะ จากเมื่อก่อนนี้ที่เราถ้าเกิดไม่มีอุปกรณ์พวกนี้ต้องใช้พวกไม้เซลฟี่นะครับ ที่มันค่อนข้างใหญ่แล้วก็เทอะทะเก็บยากด้วย แต่ถ้าเกิดเป็นพวกตัวหนีบของ iFootage แบบนี้มันค่อนข้างที่จะเก็บง่ายครับ เก็บใส่กระเป๋ากางเกงยังได้เลย เก็บใส่กระเป๋าเสื้อแบบนี้ครับ นี่เก็บใส่กระเป๋าเสื้อเล็ก ๆ แบบนี้ก็ยังได้เลย เวลาเราจะนำออกมาใช้เราก็ดึงออกมาใช้แบบนี้เลยครับ จากเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราเดินถือเซลฟี่เดิน vlog นะครับ ต่างๆที่คนที่สำหรับคนที่ใช้มือถือนะ เห็นไหมเราต้องถือแบบนี้ หรือไม่ก็ถือแบบนี้มันเสี่ยงกับการตกกระแทกพื้นมากๆเลย เพราะว่าถ้าเกิดมีคนเดินชนเราอย่างเงี้ย หรือว่าเราจับไม่แน่นพอจับนานๆก็เมื่อยด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีตัวหนีบของ iFootage ตรงนี้ขึ้นมาครับเซลฟี่แล้วก็เดิน vlog ได้แบบง่ายๆเลย แล้วก็เวลาอยู่ในร้านอาหารแบบนี้เรา vlog เกี่ยวกับอาหารใช่ไหมครับ ไว้บนโต๊ะอาหารแบบนี้ได้เลย ปรับมุมองศาได้ครับ จะให้มันเป็นแนวแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะให้เชิดขึ้นแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็มาดูความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดสำหรับคนที่พกขาตั้งกล้องไปด้วย แล้วอยากใช้ไอตัวสมาร์ทโฟนเนี่ย ทำงานแบบอื่นนะครับมาเดี๋ยวผมทำให้ดู ปึ๊บ อันนี้เดี๋ยวผมขอยืมตัว monopod ของ iFootage มาก่อนนะ ถอดตัวก้านกลางมันออกปึ๊บแล้วก็ใส่ตัวนี้ไปแทน ตรงนี้นะครับเมื่อผมถอดยางกันลื่นตรงนี้มันออกนะ เห็นไหมว่าด้านหลังตรงนี้เขาทำมาเหมือนกับตัวเพจของตัวล็อกกล้องนะ เวลาเราใส่เนี่ยเราก็สามารถที่จะใส่เข้าไปตรงนี้ได้ แล้วเราก็ล็อกได้เลย แบบนี้ครับ แค่นี้เองตั้งไว้บนโต๊ะเวลาเรา vlog เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสบายนะครับ แบบนี้อาจจะใช้กล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยก็ได้หมดเลย ปรับองศาปั๊บจบเลยนี่ครับ ก็ข้อดีของตรงนี้คือเวลาเรามีหัวบอลหรือว่าขาตั้งกล้องเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ตรงนี้เป็นเพจนะครับ คล้ายๆกับตัวเพจกล้องได้เลย เสียบเข้าไปแบบนี้เราก็ล็อก ปุ๊บอยู่แล้วครับ แบบนี้เลยมันคือเพจกล้องดีๆ ที่สามารถจับมือถือได้นั่นแหละครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่ใช้หรือว่าไม่มีตัวหัวบอลนะครับ แบบนี้สมมุติว่าผมไม่มีตัวหัวบอลมีแค่ตัวขาตั้งกล้องนะครับ ตัวเล็กๆ หรือว่าตัวใหญ่ๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาเกลียวเนี่ยครับใส่เข้าไปที่ด้านหลังตรงนี้ได้ แล้วหมุนไปเลย ครับสำหรับคนที่ไม่มีหัวบอลนะเราก็หมุนล็อกไปเลยครับแค่นี้เองได้แล้วเรียบร้อยนะครับก็ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายมากสำหรับตัวหนีบมือถือตัวนี้นะครับความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งของตัวนี้นะครับคือพอเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยตรงนี้มันล็อกอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการหมุนเราปลดตรงนี้ได้นะครับตรงนี้จะเป็นตัวล็อกนะซึ่งพอเราปลดแล้วเนี่ยเราสามารถหมุนได้ แบบนี้นี่พอหมุนนะครับมันก็จะเป็นในรูปลักษณะแบบนี้เราสามารถที่จะล็อกมันได้เพื่อไม่ให้หมุนแล้วก็ ถ้าใครต้องการหมุนที่หัวบอลแทนเนี่ยก็สามารถทำได้ครับแบบนี้นะนี่จะใช้เป็นแนวตั้งแบบนี้ก็ได้ จะใช้เป็นแนวนอนแบบนี้ก็ได้ มันช่วยอำนวยความสะดวกได้หลากหลายประการเลยนะก็สำหรับคนที่ใช้มือถือทำคอนเทนต์โดยเฉพาะนะผมว่าตัวนี้มัน work มากๆเลยสำหรับตัวหนีบมือถือของ iFootage เป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัวหนีบมือถือตัวนี้นะครับก็ช่วยอำนวยความสะดวกให้เราหลายๆอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งการติดขาพวกขาตั้งกล้องอะไรต่างๆนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับแล้วก็มีหลากหลายสีให้เราเลือกใช้นะครับก็คลิปหน้าจะเป็นคิวของตัวพวก Magic Arm ต่างๆนะครับติดตามชมกันในคลิปหน้าส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้วนะครับ สวัสดีครับ